สวัสดีครับ ผมเงินใจเจ็บ แล้วก็ใช่ครับที่ผมมายืนถ่ายรูปคู่กับป้าย Free Fire Idol ซีซั่นสองก็เพราะว่า Free Fire Idol ซีซั่นสองอ่ะผมคือที่หนึ่ง เอ๊ะ คนขวามือผมคือใครอะครับทุกคน เดี๋ยวลองสัมภาษณ์เขาหน่อยนะครับหน้าคุ้นๆ
คนแรกก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ใช่ที่รักของผม ชื่ออะไรมาจากช่องไหนคะ
เฮดพิงไงแม่ค่ะ
ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วคะ
จะลาเราไม่ลานสักทีอ่ะมากดติดตามกันเถอะ
ไม่อยากรู้ครับไม่อยากรู้ ไม่ไม่ได้อยากรู้ครับ ไม่ได้อยากรู้
หลังจากสัมภาษณ์พี่เพชรพิงเสร็จนะครับผมเราก็ขึ้นรถมานะครับผมเพื่อเดินทางไปแคมป์นะก่อนจะไปถึงแคมป์นะครับผมผมก็จัดหนึ่งบทเพลงให้เพื่อนๆบนรถบัสฟัง คือเวลานั้นนะครับอยากจะบอกกับตัวเองนะครับว่าผมออกไปร้องได้ไงเนี่ย หลังจากที่รถบัสมาส่งผมถึงแคมป์นะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายตอนเข้ามาในหน้างานนะครับผมแต่คลิปวิดีโอที่คนดูจะได้เห็นต่อไปนี้นั่นก็คือคลิปแนะนำตัวผมเอง พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย และทำไมพี่ต้องแอคด้วยอะครับ
ก็สวัสดีทีมงานแล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับผมผมชื่อน้องเงินนะครับผมชื่อในเกมชื่อเงินใจเจ็บนะครับที่ผมแต่งชุดนี้ก็ หมวก F กับผ้าปิดปากและนล็อกคือของแรงนะครับผมแล้วก็เสื้อที่ผมใส่คือเสื้อใหม่ครับผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าผมใส่เสื้อใหม่เพื่อน้องๆจะได้ไปเติมกันนะครับ แล้วก็หมัดนะครับแล้วก็เกมก็คือความชอบนะครับผมที่ผมมาลง Free Fire Idol ครั้งนี้นะครับก็ อยากทดสอบตัวเองครับว่าตัวเองเนี่ยมีฐาน เอฟ ซี เยอะแค่ไหนครับแต่สรุปผลสรุปก็คือว่าได้ top สิบสี่นะครับผมก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะครับผมอ่าแล้วก็มีอีกอย่างที่ผมจะบอกก็คือว่าน้องๆคงอยากรู้กันใช่ไหมครับว่า ผมเงินใจเจ็บเนี่ยคือได้ชื่อนี้มาจากอย่างไรครับคือผมเป็นคนชอบเล่นเกม Free Fire นะครับแล้วก็เมื่อก่อนนะผมเนี่ยโดนทิ้งบ่อยนะครับก็เลยได้ชื่อว่าเงินใจเจ็บโดยทุกวันนี้นะครับผม
ใช่ครับถูกต้องครับผมเองได้ยินไม่ผิดแน่นอน
หลังจากแนะนำตัวเองเสร็จนะครับก็ได้เดินมาขอพี่ๆทุกคนถ่ายรูปพี่ๆทุกคนคือน่ารักมากอาเอ๋เจอแม่ใบเฟิร์นครับทุกคน
แล้วก็เจอพี่เสือด้วยครับ
แล้วก็พี่ชายผมเองครับผมพี่เจมส์ลาฟา นี้ผมก็มาถ่ายรูปนะครับผมเพื่อไปทำโปรไฟล์ แล้วคือมุมนี้ทำไมผมมันหล่อจังวะครับทุกคนหล่อลงเบือเลยลงบ่อเอ้ยไม่ใช่ <laughs> หลังจากถ่ายทำโปรไฟล์เสร็จขอแวะเติมพลังด้วยขนมปังสุดอร่อยของทีมงานเติมพลังเสร็จถ่ายงานเสร็จก็ได้เวลากลับห้องพักครับ
และทุกคนดูบรรยากาศสิครับผม คือบรรยากาศดีมาก
ที่เห็นผมกำลังชี้ทุกคนนั่นก็คือที่พักของผมนะครับ
ไปครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ Free Fire Idol ในความหมายของผม Free Fire Idol ของผมก็หมายความว่าการที่น้องๆ เอฟ ซี เห็นคุณสมบัติของเรา แล้วเราก็เป็นไอดอลของเขา แคมป์สตาร์ที่เงินได้มาในครั้งนี้ก็ไม่ใช่ว่าเงินมาคนเดียวนะครับ มีอีกหลายคนเลยที่เก่งและเป็นไอดอลของน้องๆ ส่วนตัวเงินเองก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่ ถ้ามีน้องๆมาถามว่าผมเป็นไอดอลแบบพี่เงินได้ไหม ทุกคนเป็นได้ครับ แต่การเป็นไอดอลที่ดีต้องเริ่มจากตัวเรา เราจงคำนึงกับตัวเองเสมอว่า เฮ้ย เราได้เข้ามาเป็นไอดอลแล้ว ผู้คนชอบเรามากขึ้น เราจะทำอย่างไงให้เขาชอบและรักเราแบบนี้ตลอดไป การเป็นไอดอลที่ดีก็ต้องเริ่มจากการช่วยเหลือกันและกัน คำนึงถึงความรู้สึกของ เอฟ ซี ให้มากๆ คิดก่อนทำเสมอ และการเป็นไอดอลที่ดีต้องมีวินัยและไม่ทำตัวเป็นเหมือนคนไม่รู้เรื่อง ยังไงเงินก็ต้องขอบคุณทุกคะแนนโหวตจากน้องๆ และคะแนนจากพี่ๆทีมงาน Free Fire ที่ทำให้ความฝันการเป็นไอดอลของเงินประสบความสำเร็จ เงินจะสู้และเดินหน้าต่อไป ขอบคุณครับ